เริ่มต้นจากการที่ได้มาจัดรายการวิทยุนะฮะเป็นเพราะว่า วันหนึ่งผมได้ฟัง วิทยุนะฮะสเตอริโอที่บ้านฮะพอดีผมเปิดไปแล้วมีนักจัดรายการรุ่นเก่านะฮะผมก็ฟังไปผมรู้สึกว่า อยากจะทดลองนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะ อยากจะทดลองมาก ก็เลยมีแรงบันดาลใจฮะ ในช่วงนั้นรู้สึกว่าผมทำงานนะครับเป็นของบริษัทนะฮะ แต่พอดี จะรู้สึกเบื่อนะฮะก็จะหันแบบพูดง่ายว่าหันวิถีชีวิตหน่อยนะฮะว่ามาเป็นนักจัดรายการมันเท่ดีนะฮะคิดว่าอย่างนั้นฮะสำหรับนักจัดรายการที่ผมเคารพมากที่สุด ตอนนั้น และตนทุกวันนี้ผมก็ยังเคารพท่านอยู่นะฮะ คืออาจารย์ชัยกมล ต่อมาผมได้ฝึกกับท่านนะฮะในห้อง อัดเสียงของท่าน การจัดรายการก็ไม่ยากนะครับท่านว่านะฮะผมก็รู้สึกว่า มีกำลังใจขึ้นมา ปี 2542 ผมก็เริ่มจัดอย่างเต็มที่นะฮะเพราะว่าผมได้ไปอบรมที่ผมไปอบรมก็ปี 42 นะฮะที่เดือนมิถุนายนนะฮะ ที่ราชภัฏอุบลราชธานีนะฮะ ก็ไป ถึง 7 วันนะเริ่มแรกของการฝึกฝนก็คืออยู่ในห้อง อัด เทปนะของอาจารย์ชัยกมลฮะฝึกก็ไม่เยอะนะฮะ2 เดือน 3 เดือนก็ลงเลยนะฮะสมัยก่อนราคา ของการจัดรายการวิทยุเนี่ยแพงมากชั่วโมงละ 30,000 นะสมัยก่อนนะครับก็ค่อนข้างแพงแต่ว่าสปอนเซอร์นี่ก็รู้สึกว่า มันก็ได้ราคามากกว่าสมัยนี้นะฮะคือทุกวันนี้นะครับสื่อ ออนไลน์ทุกวันนี้ก็ มันเป็นยุคใครยุคมัน สิ่งที่ผม ยังอยู่ในอาชีพของนักจัดรายการอยู่ขณะนี้ก็คือ ด้วยใจรักนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะคนเราไม่ว่าจะทำอะไรต้องอันดับแรกคือต้องใจรักก่อนผมคิดว่า อาชีพนี้อยู่ได้นานฮะไม่มีวันตายจากโลกนี้ไปแน่นอนผมจะอยู่จนกว่าจะจัดรายการไม่ได้ นะครับ